สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น เป็นฟัรดุอีนนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนาบังคับ เป็นรายบุคคล นะฝากเรียนกันไม่ได้นะพี่น้อง นะเหมือนกับเวลาที่เรานั้นจะทำความสะอาดเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ฝากกันไม่ได้นะเขาเรียกว่าของใครของมัน เช่นเดียวกันกับเรื่องของการ เรียนศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นฟัรดุอีนโดยเฉพาะเรื่องราวของการปฏิบัติ นะในชีวิตประจำวันของเรา เรื่องการละหมาดการอาบน้ำละหมาดความสะอาดต่างๆดังนั้น เวลาที่เราฟังเรื่องศาสนาเรียนศาสนาเนี่ยจึงมีความประเสริฐอย่างมากมาย แล้วก็ถือว่าเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความรู้ที่ครูบาอาจารย์นำมาสอนเนี่ย แน่นอนนะครับแหล่งที่มาของความรู้ก็คือกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบี พระมหาคัมภีร์กุรอานกะลามุลลอฮ์ แบบฉบับการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ และก็ปวงปราชญ์บรรดาอุลามะต่างๆดังนั้น บางคนบอกว่าเอออาจารย์บางทีเรายกคำพูดของปราชญ์ก็ดีคำพูดของ เจ้าของ มัซฮับก็ดีเนี่ย ถามว่าเราสามารถที่จะหยิบยกมาได้ไหม การพูดถึงคำพูดของคนที่เป็นอาเลมพี่น้องไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าบรรดาผู้รู้นั้นเนี่ยท่านนบีได้ประกันเอาไว้ วะรอซะติลอัมบิยะเป็นบุคคลที่ ได้รับมรดกถ่ายทอดมาจากท่านนบี ดังนั้นคำว่ามัซฮับเนี่ยอีกความหมายหนึ่งเขาก็จะแปลว่าตอรีกแปลว่าหนทาง การที่เราจะเข้าถึงตัวบทหลักฐานศาสนาเนี่ยพี่น้อง ก็คือต้องผ่าน บรรดาอุลามะนี่แหละที่เขาได้ ร่ำเรียนกันมาแล้วก็อธิบายมาจากครูบาอาจารย์เขาเรียกรุ่นต่อรุ่น นะถ้าเป็นในวิชาหะดีษเนี่ยเขาเรียกว่าสนัดมีสายรายงานสืบเสาะกันมา ถามว่าความรู้ที่มาถึงพวกเราเนี่ย เรารู้ตรงจากปากท่านนบีเลยใช่ไหมไม่ใช่พี่น้อง และถามว่าไอ้หนังสือที่เขียนอยู่เนี่ย ใครเขียนนะนบีเขียนหรือเปล่าเปล่า ท่านนบีไม่ได้เขียนหนังสือพี่น้องแต่เป็นการทำหน้าที่ของใครครับ ของบรรดาผู้รู้นั่นแหละ ดังนั้นผู้รู้นั้นเปรียบเสมือนเป็นสะพานที่จะทอดไปสู่ ความเข้าใจในเรื่องศาสนา ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ การเรียนรู้ผ่านครูบาอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นหนทางที่ปลอดภัย ผมเองเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายไม่ได้หมายความว่า วันนี้จะมาคุยเรื่องศาสนาเนี่ย นะก็คือจับหะดีษมาแล้วก็แปลกันสดๆไม่ใช่ นั่นหมายความว่าก็ต้องผ่านกระบวนการในการ หาความรู้ ชะเราะห์หะดีษคำว่าชะเราะห์เนี่ยก็แปลว่าอธิบาย นะอุลามะท่านนี้อธิบายแบบนี้คำนี้อธิบายแบบนี้ถามว่าอธิบายอะไรก็อธิบาย หะดีษของท่านนบีนั่นแหละ สิ่งที่นำออกมาจากหะดีษบทเรียนต่างๆนี่คือเป็นหนังสือทั้งนั้นเลยพี่น้องผ่านบรรดาอุลามะทั้งนั้นที่เป็นบุคคลที่ มีความเข้มงวดในเรื่องของวิชาการ ส่วนหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายอยากจะนำเรียนว่าการเรียนศาสนาเนี่ย นะ ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความอ่อนโยน ผมบอกก่อนนะพี่น้องไปฟังศาสนาแล้วกลับมาแล้วเครียดแค้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะ ฟังศาสนาในใจต้องอ่อนโยนต้องรู้จักให้อภัย ให้โอกาส นะ แล้วก็ฟังแล้วต้องเกิดความสบายใจ ไม่ใช่ฟังแล้วยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่พี่น้องท่านนบีสอนท่านมูอาซบินญะบัลวันที่อะไร วันที่ท่านมูอาซบินญะบัลได้รับมอบหมาย ให้นำอิสลามไปบอกกับชาวเมืองเยมันเนี่ยทางตอนใต้เยเมนนะครับพี่น้อง บอกว่ายังไงล่ะ อย่าไล่เขานะ อย่าไปไล่สอนคนเนี่ยเหมือนอย่าบืนไปไล่คน ต้องพยายามด่าวะแปลว่าเรียกร้องเชิญชวน ทำให้ง่ายอย่าสอนให้ยาก บางคนนี่สอนปั๊บปวดหัว ไปไปมามาทำไม่ได้หมดแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วทางหลักการศาสนาของเราเนี่ย มีทางออกทั้งหมดนะครับ นะขึ้นอยู่ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่นั่นแหละ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับวันนี้ฟังเรื่องศาสนาแล้วสบายใจไหมอัลฮัมดุลิลละห์ ฟังแล้วอีหม่านเพิ่มไหมอัลฮัมดุลิลละห์ ฟังแล้วอยากที่จะปฏิบัติอยากจะทำคุณงามความดีอยากจะเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมถ้ามีคำตอบหมดพี่น้องว่าอยากจะเป็นแบบที่ผมบอกเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆเรื่องของ คนที่ไม่ได้ฟังศาสนาพี่น้องสิ่งหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เขาก็จะละเลย ต่อการปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ย วิถีชีวิตของเรา มันมีเรื่องให้เราคิดเยอะแยะไปหมดเลยนะพี่น้อง ใช่ไหมยิ่งสิ้นเดือนเนี่ยเราเรื่องคิดเยอะนะเดี๋ยวบินไอ้นั่นมาเดี๋ยวบินไอ้นี่มารายจ่ายไอ้นั่นมารายจ่ายไอ้นี่มาเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องทำมาหากินเรื่องลูกเรื่องภรรยาเรื่องครอบครัวมันก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ถ้าเราไม่ บังคับหรือปรับหัวใจของเรา เรื่องแบบนี้เนี่ยพี่น้องไม่ได้เกิดกับพวกเราอย่างเดียวนะแม้กระทั่งซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้เรียนกับท่านนบีโดยตรงเนี่ย ได้เห็นหน้านบีได้ฟังเสียงนบีเนี่ย ก็มีความรู้สึก เวลาที่เขานั้นอยู่กับครอบครัวอยู่กับการงานอยู่กับเรือกสวนไร่นา ก็มีความรู้สึกที่รู้สึกว่าหัวใจจะไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย เรื่องราวนี้เกิดกับซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอัลฮันซอละห์ ซอฮาบะห์ชั้นนี้ชื่อว่าฮันซอละห์ อัลอุซัยดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ฟันตอลักตุ อานะ วะอบูบักรินฮัตตาดะคอนนาอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกุนตุนาฟิกฮันซอละห์ยารอซูลัลลอฮ์ ฉันและอบูบักรเนี่ยได้เดินออกไป จนเข้าไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พลางฉันก็กล่าวขึ้นว่าโอ้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮันซอละห์ได้กลับไปอยู่ในสภาพมุนาฟิกแล้ว ฟะกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็บอกว่าวะมาซากะ ท่านนบีบอกว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะทำไมถึงคิดว่าเราถึงว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมุนาฟิกกลับไปกลับมากลับกอก หน้าไหว้หลังหลอกล่ะเพราะคำนี้เนี่ยพี่น้องมันเป็นคำที่ ไม่ดีนะครับถ้าใครที่มีคำลักษณะแบบนี้เนี่ยสังคมก็ไม่ชอบนะ ลักษณะของมุนาฟิกเนี่ยสังคมไม่ชอบทำไมอ่ะ เพราะเอาอาสัมอะไรไม่ได้เลยผิดสัญญาบิดพลิ้วโกหก หลอกลวง นัดบ่ายมาเย็น นัดเย็น มามืดเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้สำหรับพวกที่อะไรไม่ใส่ใจต่อเวลา บิดพลิ้ว เขาไว้วางใจก็อะไรคอน นะ ไม่รักษาสัญญา ดังนั้นสังคมก็ไม่ชอบและยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งไปกันใหญ่เลย นะซึ่งเขาต้องบอกก่อนนะครับว่ามุนาฟิกนี่มีสองประเภทนะ ประเภทแรกเขาเรียกว่ามุนาฟิกลินอามันมุนาฟิกสำหรับการปฏิบัติแต่หัวใจยังมั่นคงศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่การงานนั้นอาจจะบกพร่องขาดตกบกพร่องไปหรือมุอามาละห์การปฏิบัติในสังคม ขาดตกบกพร่องไปดีไหมไม่ดีเป็นบาป ข้อที่สองก็คือมุนาฟิกที่อยู่ในก้นของนรก แล้วก็ถือว่าแย่กว่าคนปฏิเสธศรัทธาโดยทั่วไปซะอีก อันนี้เขาเรียกว่ามุนาฟิกเนี่ยอิอติกอดี เป็นมุนาฟิกทางด้าน ของหลักอะกีดะห์ ภายนอกเป็นมุสลิมแต่ภายในเป็นไงปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราจะใช้คำว่ามุนาฟิกกับใครเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีพี่น้อง เพราะบางคนไม่เข้าใจพอบอกมุนาฟิกปั๊บว่าฉันเป็นชาวนรกไม่ใช่ ไอ้มุนาฟิกประเภทนี้เขาเรียกมุนาฟิกเรียกอะไร ลินอามัน นะซึ่งเกิดขึ้นได้พี่น้องโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้เนี่ยถามว่าใครละหมาดต้นเวลาทั้งหมดล่ะมันก็มีบางคนละหมาดท้ายเวลาบางคนขี้เกียจละหมาดกอมูอิลัสซอลาติกอมูกุซาลาเวลายืนละหมาดก็ขี้เกียจบางคนก็เคยโกหก บางคนก็ผิดสัญญามีไหมล่ะมันก็เคยเกิดขึ้นแต่อย่าทำให้มันบ่อย นานนานทีปีหนพี่น้อง ไม่ใช่ทุกวันถ้าทุกวันเนี่ยน่ากลัวพี่น้อง จะกลายเป็นมุนาฟิกซะแล้วเขาเรียกว่าลักษณะ นะ เราไม่ได้ไปหุกกลมใครแต่เราบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย มันคล้ายมันเหมือนกับคนที่หน้าไหว้หลังหลอก ท่านฮันซอละเนี่ย พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ หลักอะกีดะห์หลักยึดมั่นของท่านแน่นอน นะมั่นคงแต่พูดถึงเวลาหัวใจของท่านเวลาที่อะไร ที่อยู่กับ สิ่งอื่นเนี่ย มันมีเวลาที่ไปคิดเรื่องอื่นไงนบีจึงถามว่ามาซากะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอท่านฮันซอละฟะกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ตะกูนุอินดะนา ตุซักกิรุนาบินนารวันญันนะห์ ฮัตตากะอันนารอยุอัยน์ ท่านฮันซอละก็ตอบท่านนบีบอกว่า ในขณะที่พวกเรานั้นอยู่กับท่านฟังท่านนบีสอนศาสนา เรานั้นก็มีความตระหนัก ถึงนรกและสวรรค์ ประหนึ่งกับว่าเรารู้สึกหรือเห็นด้วยกับตา ฟังเรื่องศาสนาเนี่ยน้ำตาไหลพี่น้อง เวลากลัวก็กลัวจริงๆเหมือนกับเห็นกับตาเลยนี่คือระดับของ คนที่อะไรมีความ ผูกพันมีความใคร่ครวญถึงคำสอนของศาสนา ฟะอีซาคอรจนาแต่เมื่อเราเนี่ยออกมาจากบรรยากาศแบบนั้นแล้วเนี่ย มินอินดิกะ อาฟัสนาอัซวาจิวะเอาลาดิ วะฎอยอาติ ฟะนะซีนากะซีรอ พอเราออกไปจากบรรยากาศในการฟังศาสนาแล้วเนี่ยพอไปอยู่กับภรรยาก็ดี ไปอยู่กับลูกๆก็ดีไปอยู่กับการงานต่างๆทำธุระต่างๆเนี่ย ทำให้เราหลงลืม สิ่งเหล่านั้นไปอย่างมากมาย ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็จึงกล่าว ตอบท่านฮันซอละไปว่า วัลลซีนัฟซีบิยะดีฮิฉันขอสาบานด้วยชีวิตของฉันที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อิลลาตะดูมูนะอาลามาตะกูนูนะอินดีวะฟีซิกริ หากท่านดำรงตนอยู่เช่นภาวะที่ฉันตักเตือนอย่างต่อเนื่อง และในยามรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วไซ ละซอฟะฮัตกุมุลมะลาอิกะตุอะลาฟุรุชิกุม แน่นอนบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะจับมือท่านไม่ว่าท่านจะนอน ฟุรุชิกุมก็คือขณะที่อยู่บนเตียงนอนเนี่ยถ้าเรายังนึกถึงอัลลอฮ์ มีมาลาอิกะฮ์ จับมือเอาไว้ วะฟีตุรุกิกุม เวลาที่ท่านอยู่บนถนนหนทางแล้วก็รำลึกถึงอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ก็อยู่กับท่าน นะคนเราทำมาลาอิกะฮ์อยู่ด้วยนะดีนะพี่น้อง นะถ้าชัยฏอนอยู่เป็นเพื่อนเป็นสหายนี่อันตราย แสดงว่าหัวใจก็จะคิดอยู่กับการทำความดีอย่างเดียวเลย วะลากินยาฮันซอละแต่ทว่ายาฮันซอละเอ๋ย ซาอะตันวะซาอะตันซะลาสะมารอตินนบีก็บอกว่าไอ้ภาวะที่ฉันบอกเนี่ยนะ ที่ท่านนบีบอกเนี่ย มันเกิดขึ้นได้บางครั้งบางคราวเท่านั้นแหละ คือมันเป็นเรื่องที่ปกติที่จะรำลึกได้บ้าง แล้วก็เผลอเลอไปบ้างบางเวลาพี่น้อง คนทำได้มีไหมมีแต่ไอ้ลืมล่ะไอ้ลืมก็มี แต่ทำได้นะมันดีแต่ทำได้ไหมล่ะ นี่แหละพี่น้องยิ่งเวลาคนแต่งงานใหม่ๆลงไปสังเกตสิ ไอ้ตอนแรกนะอัลลอฮ์สุเราไม่ขาดเลยพอไปได้ภรรยาสวยเท่านั้นแหละเริ่มขาดบ้างละ นะมันอยู่กับครอบครัวมันก็เพลินนะพี่น้องภรรยาสวยเอาอกเอาใจใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนเคยกินน้อยพอภรรยาเข้าครัวทำอาหารอร่อยหน่อยเป็นไงพอกินเยอะเริ่มอะไรขี้เกียจแล้ว นะหรือบางทีมีภารกิจกลางคืน ไปฮันนีมูนอะไรฉันก็ไม่รู้นะ บางทีก็เป็นไง ตื่นมาไม่ทันไปสู่เราก็มี แต่อย่าให้มันเกิดขึ้นบ่อยพี่น้อง นะ อยู่กับเรื่องสวนไร่นาไอ้ช่วงผลิตภัณฑ์ผลิตผลมันออกมันก็เพลิน แต่อย่าให้เกิดขึ้นบ่อยพี่น้องต้องแบ่งเวลาในการรำลึกถึงอัลลอฮ์และท่านก็จะมีมาลาอิกะฮ์คอยจับมือท่านไว้ นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะไปทำบาปทำชั่วนั้น มันก็หมดไปพี่น้องเพราะอยู่กับทำความดีอย่างเดียวใช่ไหมอยู่กับการทำความดีคนเราน่ะนึกแต่ทำความดีมันจะมีความมันจะนึกมีเวลานึกถึงทำความชั่วไหมล่ะ ก็ไม่มี นี่ก็คือ คำเตือนคำสอนพี่น้องที่เกิดขึ้นนะครับ นะแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์เองก็ได้ฟังประโยคแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจว่าเราก็ต้องพยายามสู้กันต่อไป โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้สิ่งเร้าสิ่งที่จะพาให้ เรานึกคิด ออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยมันมากเหลือเกิน พี่น้องครับมาสู่ประเด็น เรื่องของ ฟิกฮุลอิสลามีนะครับว่าในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเนี่ย ถ้าเราคุยกันบอกว่าน้ำละหมาดเนี่ยพี่น้องบอกว่าใครที่ยังไม่มีน้ำละหมาด นะ ประชาสัมพันธ์เนาะวันนี้สมมติมีงานใครที่ยังไม่มีน้ำละหมาดขอให้พี่น้องเตรียมอาบน้ำละหมาดนะเดี๋ยวเราจะได้เข้าเวลาอาซาน อันนี้พี่น้องฟังแล้วก็สบายถู แต่ถ้าเกิดสมมุติมีโฆษกคนหนึ่งบอกว่าใครที่มีหะดัษเล็ก ขอให้พี่น้องไปยกหะดัษเล็กซะ เดี๋ยวเราจะเริ่มละหมาดกันบางคนนี่ตกใจอะไรฉันมีหะดัษตอนไหนเนี่ย มากับภรรยาเพิ่งจับมือกันเฉยๆมีหะดัษแล้วเหรอ คือไม่เข้าใจเรื่องหะดัษเล็ก เพราะเราจะใช้คำว่าหะดัษเนี่ยกับหะดัษใหญ่เท่านั้นแหละใช่ไหม แต่จริงๆแล้วการไม่มีน้ำละหมาดก็คือมีหะดัษเล็ก คนที่ไม่มีหะดัษเล็กก็คือคนที่มีน้ำละหมาดพี่น้องเข้าใจนะ วิธียกหะดัษเล็กก็คืออาบน้ำละหมาดวิธีอาบเอาไว้วิธียกหะดัษใหญ่ก็คือการอาบน้ำยานาบะห์หรืออาบน้ำกุสอาบน้ำวาญิบ ดังนั้นคนที่ไม่มีน้ำละหมาดหรือมีหะดัษเล็กเนี่ย มีข้อห้ามพี่น้อง มีข้อห้าม ห้ามอะไรบ้างล่ะ ในหนังสือฟิกฮุลอิสลามีหน้าที่307บอกว่าผู้ที่มีหะดัษเล็กก็คือคนที่ไม่มีน้ำละหมาด มีข้อห้าม3เรื่องด้วยกัน1ก็คือห้ามละหมาด นะ ถือว่าเป็นมิฟตาห์เป็นกุญแจสู่การละหมาดก็คือตูฮูร ก็คือน้ำละหมาด น้ำละหมาดเป็นอะไรเป็นกุญแจที่จะเข้าสู่การละหมาด ถ้าไม่มีน้ำละหมาดไปละหมาดพี่น้องละหมาดไม่ซ้อต่อให้ละหมาดยังดีเลยนะ อ่านดูอาอิสติฟตาอ่านฟาติฮะห์อ่านซูเราะห์ยืนละหมาดอ่านซูเราะห์ซะยาวซะด้วยพี่น้อง แต่ไม่มีน้ำละหมาดนะละหมาดไม่ซ้อเห็นยัง เพราะ การที่คนคนหนึ่งไม่มีน้ำละหมาดหรือมีหะดัษเล็กเนี่ยห้ามในการที่จะไปละหมาด ต่อมาข้อที่สองก็คือตะวาฟ เนี่ย ตะวาฟก็คืออะไรพี่น้อง การเดินรอบไบตุลลอฮ์ ตะวาฟนี่ไม่ทำที่อื่นไม่ได้นะ บางคนบอกอาจารย์กูโบได้ไหม กูโบไม่มีพี่น้องเพราะกูโบไม่มีไบตุลลอฮ์ เมืองไทยเราเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งที่มาดีนาก็ตะวาฟไม่ได้ทำไมล่ะก็มาดีนาไม่ได้มีกาบานี่ ที่ไหนอย่างเดียวเลยที่มัสยิดฮารอมเท่านั้นที่จะมีการตะวาฟได้นะครับมัสยิดฮารอมเท่านั้น เรื่องตะวาฟต้องมีน้ำละหมาดเหมือนกับละหมาดเลยข้อห้ามเดียวกัน นะ ฉันถึงบอกว่า ถ้าเสียน้ำละหมาดง่ายนี่ยุ่งเช่นไอตอนที่ฉันสอนใช่ไหม ในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยถ้ามือไปแตะเนื้อไปแตะตัวผู้หญิงที่ แม้กระทั่งภรรยาตัวเองเนี่ยนะก็เสียน้ำละหมาดไปแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นจุมฮุดอุลามะซุนนะห์ส่วนใหญ่แล้วก็ตาม หลักฐานที่มีน้ำหนักก็คือว่า นะการโดนตัวภรรยาเนี่ยนะครับไม่เสียน้ำละหมาด นะ ต่อมาอันที่3เนี่ยก็คือการสัมผัสหรือการจับ อัลกุรอาน เนี่ยถ้าพูดง่ายๆกับมุสฮับนะ คือบางคนไม่เข้าใจเขาบอกว่าอาจารย์แล้วฉันอ่านได้ไหม อ่านกับจับไม่เหมือนกันนะ บางคนท่องจำล่ะถ้าท่องจำไม่มีน้ำละหมาดได้พี่น้อง เราไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยเราท่องซูเราะห์นั้นท่องซูเราะห์นี้ได้ไหมได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะไปจับมุสฮับมาอ่านหรือจะจับ นะคือจับเพื่ออะไรล่ะก็จับเพื่ออ่านเลยใช่ไหม ก็จับมาเพื่อจะอ่านเนี่ยพอไปสัมผัสมุสฮับเนี่ยจะต้องมีน้ำละหมาดถ้าไม่มีน้ำละหมาดบาปเลยนะพี่น้องบางคนบอกว่าสุนัตหรือเปล่าไม่ใช่ วาญิบเลยเหมือนกับละหมาดนั่นแหละ นี่คือ3ข้อพี่น้อง ที่เป็นข้อห้ามของคนที่มีหะดัษเล็กก็คือไม่มีน้ำละหมาดอย่าไปทำ3เรื่องนี้ต้องมีน้ำละหมาดก่อน1ละหมาด2ตะวัฟ3จับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ส่วนรายละเอียดพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่า ในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าและสิ่งที่คล้ายๆกันอะไรคล้ายๆละหมาด เดี๋ยวเราต้องมาดูบางคนก็บอกว่าเอ๊ะละหมาดยานาซะห์ต้องมีน้ำละหมาดไหม เพราะว่าละหมาดยานาซะห์นี่ไม่มีรุกัวไม่มีสุญูดนี่มีแต่การกล่าวตักมีการสีตักเบสใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุลามะอธิบายอย่างไรนะครับก็ฝากเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในคราวต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม